จากเรื่องราวของการขยายประเด็นเราไปถึง ในส่วนของทางด้านนะครับ นพพรวิเคราะห์ครับ นพพรวิเคราะห์ในเช้าวันนี้ครับจะเป็นเรื่องราวที่ <coughs> เกิดขึ้นในต่างประเทศ และก็มีหลายชาตินี่ให้ความสนใจเรื่องราวของรัฐบาลเมียนมาทหารเมียนมานะครับสั่งประหารชีวิตซึ่งไม่เคยมีการประหารมาแล้วหลายทศวรรษครับ แล้วล่าสุดนี้สั่งประหารชีวิตไปสี่คนและท่าทีของรัฐบาลไทยเราเองก็แสดงความเสียใจนะครับต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งมันเป็นการขัดขวางขบวนการพัฒนาสันติภาพในประเทศเมียนมาครับ แต่ว่าขณะเดียวกันเมียนมาเองก็บอกว่าเป็นการปกป้อง สิทธิ ชีวิตของคนเมียนมาที่ถูกนะครับ สี่คนนี้ทำร้ายครับ ในขณะที่อเมริกาเองก็ประณาม ไทยเราเองแสดงความไม่สบายใจในเรื่องนี้ครับมาเลเซียเองก็ดูเหมือนว่าไม่สบายใจเช่นเดียวกันครับนะฮะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าน่าจะทำให้ ทางด้านพม่านี้ครับตกที่นั่งลำบากอีกครั้งหนึ่งครับจากการที่มีท่าทีอย่างนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โดยทางด้านนะครับ ไทยรัฐครับสกู๊ปของไทยรัฐครับได้มีการนำเสนอเรื่องนี้ครับอ่าขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> เพราะว่าทางด้านตัว Facebook ของผมเขามีการ อัปเกรดตัว Facebook ใหม่นะฮะก็เลยทำให้ต้องช้าไปแป๊บหนึ่งฮะ <coughs> อ่ะทีนี้ดูครับ บอกว่าถอดรหัสคำสั่งประหารสี่นักโทษการเมืองในอุ้งมือรัฐบาลเผด็จการพม่าครับหรือว่าเมียนมา บอกว่าเกิดปฏิกิริยาจากนานาประเทศต่อเหตุการณ์อันน่าเศร้าสลดใจจากการที่รัฐบาลเผด็จการทหารพม่า มินอ่องหลายครับสั่งประหารชีวิตเพียวเซตาต่อศิลปินฮิปฮอปและก็อดีตสสพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่า เอ็น แอล ดี และก็จอมินยูหรือว่าโกจิมมี่นักเขียนและก็นักเคลื่อนไหวถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าเป็นการก่อการร้ายทางการเมืองรวมไปถึงลาโมอ่องและก็อ่องตุราซอกระทำผิดฆาตกรรมผู้หญิงที่เชื่อว่าเป็นสายข่าวให้แก่กองทัพครับ สถานการณ์ในเมียนมากลับมาเป็นที่น่าสนใจของชาวโลกอีกครั้งหนึ่งหลังจากการ รัฐประหารของกองทัพเมียนมาเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการยึดอำนาจรัฐบาลพลเรือนจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนสองห้าหกสามพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยขององซานซูจีชนะพรรคสหสามัคคีและพัฒนาพรรคการเมืองที่กองทัพสนับสนุนอย่างถล่มทลายอาจสร้างความอับอายให้แก่กองทัพและก็เป็นหนึ่งในเหตุผลของการรัฐประหารก่อนจะมีการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อรับรองรัฐบาลชุดใหม่ครับ การยึดอำนาจของกองทัพเมียนมาอ้างว่ามีการทุจริตเลือกตั้ง พร้อมกับการควบคุมตัวอองซานซูจีและก็วินมินประธานาธิบดีจากพรรค เอ็น แอล ดี รวมถึงคนสำคัญทางการเมืองและก็นักเคลื่อนไหวหลายคนยิ่งสร้างแรงต่อต้านให้กับพี่น้องประชาชนทั่วเมียนมาต่างลุกฮือขึ้นมาประท้วงในหลายเมืองจนเกิดการปะทะกันมีผู้บาดเจ็บล้มตายหลายคนก็สาบสูญไปครับ จนพลังประชาธิปไตยไม่อาจสู้ได้จากการปราบปรามข่มขู่คุกคามอย่างหนักและก็ถูกสลายไปในที่สุดครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมปีนี้ครับได้มีการประหารชีวิตสี่นักเคลื่อนไหวทางประชาธิปไตยน่าจะด้วยวิธีการแขวนคอครับเป็นอีกเป็นอีกตัวอย่างของความโหดร้ายในเมียนมาครับตามที่ Amnesty International ออกมาระบุถึงการลิดรอนชีวิตตามอำเภอใจจากการพิจารณาคดีอย่างลับๆและไม่ยุติธรรมในการตัดสินลงโทษของศาลทหารเชื่อว่ามีผู้ต้องมีผู้ต้องโทษประหารชีวิตมากกว่าหนึ่งร้อยศพเป็นเวลามากกว่าหนึ่งปีที่กองทัพเมียนมากระทำสังหารนอกกระบวนการยุติธรรมขณะที่ข้อมูลของสมาคมช่วยเหลือผู้ต้องขังทางการเมืองซึ่งรวบรวมสถิติจำนวนผู้เสียชีวิตถูกจำคุกหรือว่าถูกควบคุมตัวโดยทหารชี้ว่านับตั้งแต่เกิดรัฐประหารนะครับมีผู้ถูกจับจับกุมตัวไปแล้วครับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด คน และก็มีผู้เสียชีวิตนี้ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คนครับ นี่เป็นเรื่องที่ทางด้านสกู๊ปของไทยรัฐนะครับได้รวบรวมข้อมูลมาครับนะฮะ และเหตุผลใดรัฐบาลเผด็จการพม่านะครับได้ออกมาประกาศเหมือนตั้งใจให้โลกรู้ถึงการประหารชีวิตผู้เห็นต่างถึงสี่ศพเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ตายไปแล้ว สองพัน กว่านะครับจับกุมไปแล้วหมื่นกว่าและทำไมต้องมาออกข่าวว่าประหารอีกสี่ศพ หรือจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างไหม จากการวิเคราะห์ของศาสตราจารย์กิตติคุณดรชัยวัฒน์ค้ำชูครับผู้อำนวยการวิทยาลัยการป้องกันการปกครองสถาบันพระปกเกล้าในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมองว่านะครับนี่ทางท่านดรชัยวัฒน์ว่านะครับ การประกาศอย่างนี้ถือว่าเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูครับ จากกระแสต่อต้านที่อาจจะยืดเยื้อมากขึ้นจึงส่งสัญญาณว่าใครยังไม่หยุดยังไม่ยุติจะต้องโดนมาตรการเช่นนี้อีก อีกทั้งขณะนี้เมียนมาจะไม่มีอะไรสูญเสียอีกต่อไปแล้วเพราะว่าถูกคว่ำบาตรไปหมดแล้วครับจะมีทางเดียวจะต้องทำให้คนรู้และรู้รอดว่าใครจะกล้าต่อกรกับฝ่ายทหารครับ โดยอาจารย์ชัยวัฒน์บอกว่าไม่มีเหตุผลอื่นใดเลยคุณนพร เป็นสิ่งที่กองทัพเมียนมาอยากจะทำอะไรก็ทำเพราะว่าถูกประณามอยู่ตลอดอยู่แล้วไม่มีอะไรจะเสียคงจะมีการประเมินแล้วว่า คงจะมีการประเมินแล้วจึงไม่สนใจว่าการประหารชีวิตใครจะเป็นการท้าทายโลกหรือว่ากลายเป็นสิ่งที่ยิ่งทำยิ่งแย่ลงไปอีกครับหรือทำให้กระแสต่อต้านกระพือเพิ่มยิ่งขึ้นครับหรือได้อาจผ่านจุดสูงสุดไปแล้วทั้งๆที่เหตุการณ์ในเมียนมายากจะสงบลงได้อาจจะเกิดความเจ็บช้ำน้ำใจเกิดความสะสมสร้างบาดแผลรอยลึกมากไปอีกไม่ใช่ทางออกในการแก้ปัญหาเป็นการคิดแบบมักง่ายตามที่หลายคนคิดไม่เหมือนเผด็จการในหลายประเทศที่มีความระมัดระวังไม่ให้เกิดการเลยเถิดครับจนถูกประณามและก็ถูกประณามอีกแต่กองทัพเมียนมากลับไม่เรียนรู้การยับยั้งชั่งใจครับนะนี่อาจารย์ชัยวัฒน์คำชูวิเคราะห์อย่างนี้ครับ แม้ว่าเร็วๆนี้จะมีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนครั้งที่ ห้าสิบห้า หากเมียนมาใส่ใจจริงๆก็ควรจะทำอะไรบางอย่างให้ทุเลาลงไม่ใช่ว่าไปคิดเปลี่ยนแปลงแก้ไขอย่างที่ผ่านมาไม่รู้กี่ครั้งที่มีบันไดจะลงแต่กลับไม่ใช้ครับจนขณะนี้หนักหนาสาหัสมากขึ้นเพราะไม่ดำเนินการใดๆหรือค่อยๆผ่อนคลาย ไม่กดดันคนในชาติ หวังว่าอาจจะมีสักวันหนึ่งเหมือนเกาหลีใต้เคยสร้างจุดเปลี่ยนหลังมีการประท้วงรัฐบาลเผด็จการส่วนเมียนมายังคงปราบปรามสังหารคนที่ไม่ใช่คนของตัวเองทั้งหมดและก็ยังมีอีกหลายคนอยากออกมาต่อต้านกองทัพแต่ยังไม่แสดงตัวเพราะเป็นห่วงคนในครอบครัวครับ เพราะว่าผลของการเลือกตั้งที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นถึงเจตนารมณ์ของประชาชน ทำให้เชื่อว่ายังมีประชาชนอีกจำนวนมากอยากจะออกมาต่อต้านและคิดว่ามีทางเดียวครับจะแก้ปัญหาหากมีทหารของกองทัพเมียนมาออกมาต่อสู้ ให้ประชาชนแต่น่าจะเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่ามินอ่องหลายครับคุมกำลังทหารทั้งหมดครับและก็ทหารเมียนมาก็ขึ้นชื่อของความโหดไม่เป็นรองใครครับ หวังว่าจะมีทหารน้ำดีครับออกมาทำเพื่อประชาชนแม้จะเป็นเรื่องยากก็ตามทีครับและก็ยังคงมีการปราบปรามฝ่ายต่อต้านอย่างต่อเนื่องจนไม่รู้สึกสงสารประเทศไม่คิดว่าประชาชนจะอดอยากเพียงเพราะมินอ่องหลายกลัวว่าตนเองจะหมดอำนาจลงนะนี่อาจารย์ชัยวัฒน์ตอกย้ำอีกหัวตะปูหนึ่งครับนะฮะเป็นการทิ้งทวนนะฮะ เป็นการทิ้งท้าย และก็ไม่ใช่ว่า ไม่มีข้อมูลว่ากองทัพเมียนมาครับควบคุมฝ่ายค้านได้มากน้อยแค่ไหนแต่คาดว่าควบคุมได้ดีพอแล้วค่อยๆเด็ดหัวทีละคนเพราะหากฝ่ายต้านจะลุกฮือต่อสู้นะครับจะต้องมีพลังมากพอทหารคงประเมินแล้วว่าจะต้องตายไปข้างหนึ่งไม่ให้หนักข้อขึ้นเลยต้องเป็นการป้องปรามอย่างต่อเนื่องแม้จะมีปฏิกิริยาจากนานาชาติจนขณะนี้ก็ชาชินไปแล้วยิ่งทำให้แต่ละวันยิ่งทำให้ปมมัดแน่น ในการคลายปมออกแม้ประเทศเพื่อนบ้านจะพยายามช่วยและในที่สุด คนจะเข้ามาแก้ปัญหาต้องเป็นคนในประเทศเพราะว่านอกประเทศหวังเพียงแค่ผลประโยชน์มากกว่าอย่างเช่นเกาหลีใต้ต่อสู้เรียกร้องเป็นประชาธิปไตยในที่สุดไม่เห็นมีประเทศไหนเข้าไปช่วยช่วยได้นะครับถือว่าเป็นบทเรียนของเผด็จการทั้งหลายจะต้องรักประเทศแล้วท้ายสุดจะต้องยอมเมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่งในการร่วมกันพัฒนาชาติครับ นี่คือความเห็นของทางด้าน ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ ดอกเตอร์ชัยวัฒน์ค้ำชูนะครับซึ่งเป็นผอ.สถาบันพระปกเกล้านะครับกับเรื่องราวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสั่งประหารชีวิตนะครับสี่คนครับ ก็เป็นการสะท้อนว่าโลกเปลี่ยนแต่ว่ารัฐบาลพม่าไม่เปลี่ยนครับ ประชาชนเองก็หลบหนีออกมาจากนอกประเทศมาทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะครับแต่ว่าบางส่วนก็ทีนี้พม่าต้องยอมรับว่าชาวพม่านี่มีหลายชนกลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละชนกลุ่มก็จะมีพรรคการเมืองเป็นของตัวเองมีพื้นที่ดูแลเป็นของตัวเองตอนนี้รัฐบาลพม่าเองก็พยายามที่จะ กระชับพื้นที่นะครับแต่ก็มีการต่อสู้ ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติเยอะนะครับผม แล้วแต่ก่อนนี้เคยเป็นเขาเรียกว่าเป็นจักรวรรดิในดินแดนสุวรรณภูมิด้วยถ้าเผื่อเราย้อนหลังอดีตกลับไปนะครับในดินแดนแห่งนี้ในสุวรรณภูมินี้จะมีจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่อยู่สองจักรวรรดิคือหนึ่งก็คือ เมียนมาก็คือพม่าสองก็คือสยามประเทศครับที่เหลือนี่ก็เป็นเพียงแค่บริวารของสองจักรวรรดินี้นะครับ แล้วก็จะมีการช่วงชิงกันคือผู้ที่มีบทบาทหนักๆนะครับก็มีพม่าสยามประเทศแล้วก็ทางด้าน เวียดนามครับแต่ว่าหลักๆก็คือสยามประเทศกับเมียนมาครับ แล้วตัวเราเองก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเองนะฮะสยามประเทศเองก็โดนพม่านี่บุกเข้ามายึดกรุงนี้ถึงสองครั้งแต่ว่าสยามประเทศไม่เคยมีเพียงแค่ยกทัพไปแต่ว่าไม่สามารถที่จะไปยึดเมืองหลวงของพม่าได้พูดง่ายๆว่าในอดีตพม่ามีความยิ่งใหญ่มากครับในอดีตนะครับมีอิทธิพลต่อพื้นที่ดังกล่าวมากแต่ว่าปัจจุบันนี้กลายเป็นว่าประเทศประเทศไทยหรือว่าสยามประเทศกลับรุ่งเรืองมากกว่าประเทศใดๆในย่านสุวรรณภูมิครับ เพราะมีปัญหาเรื่องราวของ ชนกลุ่มน้อยน้อยนะครับและก็ ทางด้าน คนที่อยู่ศูนย์กลางนะครับสามารถรวบรวมให้เป็นอาณาจักรหนึ่งเดียวได้นั่นก็คือเป็นอาณาจักรเพียงแค่หนึ่งเดียวแต่ว่ามีหลายเชื้อชาตินะครับอยู่รวมกัน นี่ก็เป็นถือว่าเป็นคุณเป็นความเก่งของผู้บริหารของประเทศไทยนะครับที่ยังสามารถหลอมรวมให้คนเป็นหนึ่งเดียวได้ทำให้เราสามารถเจริญรุดหน้าต่อไปได้ครับ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการนะครับ ถ้าเผื่อใครที่มีรถแล้วนะครับต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขานะครับดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี และก็รวมไปถึงนะครับ ทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำด้วยครับและก็รวมไปถึงการให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำตรงไปถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขานะครับคุณกัญญาเองก็ย้ำมานะฮะบอกว่าจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับ สำหรับผู้ที่สอบถามมาว่าทำไมคุณนพพรหน้าใสหน้าเนียนเหลือเกินนะครับได้ยาดีอะไรมาก็ช่วยแบ่งปันด้วยนะครับอ้าวแนะนำครับผมเองใช้ผลิตภัณฑ์ทางด้านดุสิตาเซรั่มมายาวนานครับ กว่าหนึ่งปีนะฮะกว่าที่จะนำเข้ามาสู่เป็นสินค้าในผลิตภัณฑ์ในเครือของ Clean Radio นะครับใช้แล้วได้ผลจริงเขามีทั้งโฟมล้างหน้าครีมกันแดดและก็เซรั่มเซรั่มก็มีทั้งเซรั่มใบหน้าเซรั่มผิวกายและก็เซรั่มผมที่ผมใช้ประจำนี้ก็คือเซรั่มใบหน้าและก็เซรั่มผมครับกับโฟมล้างหน้าครับนี่ใช้ประจำเลยนะครับทำให้หน้าใสหน้าเนียนเนื่องจากว่า เขาเป็นการสกัดเย็นจากทางด้านธรรมชาตินะครับจากงานดุสิตา เป็น Natural Skin Care ครับซึมซับอย่างรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับเออ สิบห้าถึงสิบห้า วินาทีครับใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนและก็ใช้ได้กับทุกสภาพผิวครับเนื่องจากว่าอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าทรีครับที่มีประโยชน์ต่อผิวทำให้ผิวนุ่มเรียบเนียนครับป้องกันการเกิดริ้วรอยชะลออายุเซลล์ผิวและก็ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำทำให้เวลาทาแป้งแล้วครับหน้าเนียนขึ้นนะครับไม่เป็นโอกโลกเหมือนในอดีตที่ผ่านมาครับ ถ้าเผื่อใครสนใจนะครับสั่งซื้อได้เลยนะครับกับทางด้านดุสิตาเซรั่มครับไปที่ร้านสบายดีช็อปนะครับตรงข้ามกับ โรงเรียนสีทองวิไลใกล้กับสี่แยกข้าวต้มตีอำนวยโชคถนนสรรพสิทธิ์ครับ สำหรับผู้ที่เข้าพรรษาและต้องการที่จะซื้อเครื่องอัฐบริขารไปถวายพระที่เราเคารพศรัทธานะครับแนะนำไปที่นี่ครับร้านอุปถากสาขาสองครับ เป็นร้านที่จำหน่ายนะครับเครื่องอัฐบริขารที่มีการตัดเย็บถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยนะครับ และก็รวมทั้งมีการย้อมสีด้วยสีธรรมชาติสีราชนิยมนะครับถวายพระบ้านสีกลักถวายพระสายธรรมยุทธ์สีกันขนุนถวายพระสายวัดป่าครับ ใช้ผ้าฝ้ายอย่างดีจากญี่ปุ่นผ้าฝ้ายอย่างดีของไทยเราตัดเย็บโดยชาวบ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ นะฮะเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านครับ ถูกทำถูกวินัยแนะจากใจใช้ได้จริงนะครับอัฐบริขารตามพระธรรมวินัยร้านอุปถากสาขาสองบ้านหัวเรือนะครับโทรหาคุณจินตนาครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง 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 หก เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง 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 หก เก้า กับคุณจินตนานะครับบ้านหัวเรือครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมครับเวลาไปถึงแล้วก็แจ้งว่าฟังจากรายการนพพรคุยข่าวภาคเช้านะครับจึงได้เข้ามาซื้อที่นี่จะได้ลดราคาเป็นพิเศษครับ